สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆราคาเบาอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้ทำเลดีมากๆเลยนะครับ ตัวที่ดินอยู่ตรงข้ามกับสำนักงานเทศบาลท่าวุ้งนะครับผม เจ้าของขายเองด้วยนะครับ แปลงนี้ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามนะครับ ตัวที่ดินหน้ากว้างติดถนนนะผมอยู่ห่างจากสำนักงานเทศบาลท่าวุ้งแค่ แปดร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ ห่างจากที่ว่าการอำเภอ หนึ่งกิโลกว่าๆครับผม ที่ดินมีไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึงแล้วนะครับ ทางเจ้าของก็ได้ปรับปรุงพื้นที่ให้ด้วยนะครับผม ที่ดินแปลงนี้อยู่ในเขตชุมชนนะครับ ไม่เปลี่ยวใกล้สถานที่ราชการ ใกล้ปั๊มน้ำมัน ใกล้ธนาคาร ใกล้ตลาดนะครับ ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้กับความเจริญเลยนะครับผม เพราะว่าที่ดินตั้งอยู่ในตัวอำเภอนะครับ เป็นอำเภอขนาดใหญ่นะครับผม มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะครับ หน้าปากซอยเป็นถนนลาดยางสี่เลนนะครับผม เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามศูนย์สองเจ็ด ครับ ที่ดินเหมาะสร้างบ้านหรือหรือทำการค้าก็ได้นะครับ เพราะหน้ากว้างติดถนนนะผมและอยู่ในแหล่งชุมชนด้วยนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ บริเวณโดยรอบสามารถปลูกพืชผักสวนครัวได้เลยนะครับผม ทำการเกษตรต่างๆรอบบ้านก็ได้ครับ เพราะที่ดินเป็นป่าไผ่เก่านะครับ นานหลายสิบปีนะครับผม ก่อนที่ทางเจ้าของจะทำการปรับปรุงนำต้นไม้ออกให้นะครับ ที่ดินเป็นดินดีครับผม ดินดำดินขุยไผ่ ชุ่มชื้นนะครับ และร่วนมากๆเลยนะครับผม แปลงนี้ดินสวยครับ บนแปลงที่ดินนี้ยังมีต้นไม้ใหญ่นะครับผมเก็บไว้ให้ร่มเงานะครับ เจ้าของได้เลือกต้นสวยๆเอาไว้ให้นะครับ ที่ดินตั้งอยู่ตำบลท่าวุ้งนะครับ อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี การเดินทางนะครับ จากสำนักงานเขตเทศบาลท่าวุ้งแค่ แปดร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ ห่างที่ว่าการอำเภอท่าวุ้ง หนึ่งจุดแปด กิโลครับผม ห่างจากโรงพยาบาลท่าวุ้งประมาณ สองจุดสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ห่างจากโรงเรียนท่าวุ้งวิทยาแค่ สองจุดเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แปลงนี้ทั้งแปลงนะครับผม เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ สาม งานกว่าๆนะครับ หน้ากว้างติดถนนมากๆนะครับผม ขายกันในราคาเบาๆนะครับ ราคาไม่แพง ทั้งแปลงเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะครับผม หรือจะดูรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับ มีรายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับผม หรือจะดูทรัพย์อื่นๆก็สามารถไปดูที่หน้าเพจของผู้ขายได้เลยนะครับผม ก็เพจนี้เลยนะครับ Set Property Thailand นะครับผม นึกถึงอสังหา นึกถึง Set Property Thailand นะครับ ทรัพย์สวยๆราคาถูกๆ เจ้าของขายเองนะครับผม ลิงก์ของช่องก็อยู่ใต้คลิปนะครับผม เข้าไปเลือกดูเลือกรับชมกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน